Okay, let's go.
อาจารย์วันจันทร์อะไรไป
สวัสดีค่ะพี่พี่ร้อนกันไหม <laughs> สุดๆสดชื่น
ได้อยู่เออ
ค่ะ ค่ะก็วันนี้มาร่วมงานเปิดตัวของ 3CE นะคะ ก็เป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่เราใช้กันอยู่แบบว่าทุกวันอยู่แล้วอะค่ะ brush on เอยลิปสติกเอยนะคะ ก็วันนี้เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานนะคะ ค่ะ ก็อย่างหนูใช่ไหมคะ
เอออะไร
ชอบลิปสติกค่ะ เพราะว่าปากจะได้แบบชุ่มนุ่มน่าสัมผัสนี้ ใช่
เจ็ดสีละ
เกรดสี
เฉดสีอะค่ะต้องเป็นแบบสีแดงช่วงเนี้ยค่ะ เพราะว่าแบบอะไรมันก็เป็น แดงแดงสดใสมีสีสันไปหมดเลย
เออ
มันใช้ดียังไง
มันใช้ดีตอบโจทย์สาวๆยังไงบ้างจ๊ะ
ค่ะ ตัวเนื้อของลิปสติกของ 3CE ที่มี10เฉดสีเนี่ย รุ่นที่เก๋ใช้อะมันมีความแบบเนื้อมันนุ่มทำให้ปากของเราอะเหมือนกับ ฟูเหมือนแคชเมียร์ค่ะเหมือนขนแคชเมียร์ใช่ มันนุ่มน่าสัมผัส
มันใช้ได้ตลอดเลยเนาะแบบว่า
ใช่ค่ะใช้ได้ตลอดเลย
ใช้อะไรทำอะไร
มันไม่ตกล็อกเนาะ
มันไม่ตกร่องค่ะ แต่ตกหลุมรักอย่างเดียว
เอ้ยยังไงกันหนา
อะไรนะ
ตกหลุมรักลิปแล้วก็ลิปแล้วก็ของ
อะไรนะเธอ
3CE เท่านั้น
เออแล้วประเทศไทยมันร้อนมันจะมีความแบบหลุด
จ้า
เออ
มีอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ไม่ค่ะ ถ้าหลุดก็เติมใหม่ได้หยิบขึ้นมาเติมค่ะหยิบ
เนียนกริบอ่า
แล้วถ้าเราไปคิสไปอะไรเงี้ยมันจะแบบ
ขึ้นมาเติม
ติดแก้มใช่ไหม
ไปคิสจูบไหม
ตั้งใจจะให้ติดนะคะตั้งใจ
เออ เราเคยลองไหมว่ามันติดหรือไม่ติด
ลอง
ที่ไหนคะลองที่ปาก
เอ้ยมันได้หมดเลย
ที่ปาก ใช่ลองค่ะลอง
ลอง test อะไร
ไม่หลุดเนาะ
ไม่หลุดค่ะ ไม่หลุด แต่ว่าตามระหว่างวันนี่ก็คือมันต้องมีไปบ้างเราก็แบบเติมเติมแต่คือแบบ
อ่า ไม่ติดแก้วไม่ติดหลอด
จะแบบดื่มน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบ
ชอบท่าดื่มปะ
ยังอยู่เหมือน
เติมได้เนาะ
เติมได้
แล้วเขาคนนั้นก็ช่วย
หลุดได้เติมได้แต่ที่สำคัญน่ะ
เออ
อยู่ตลอด
เออ
ฝากหน่อยค่ะพี่เก๋ไก่
ฝาก
ค่ะ
ฝากหน่อยค่ะ
จ้า
ฝากลิปสติกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะฝากลิปสติก
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะลิปสติกนะคะของ 3CE นะคะ เป็นรุ่นที่ เนื้อสัมผัสเนี่ยเหมือนกับ ขนแคชเมียร์เลยค่ะ เหมือนผ้าเหมือนแบบความนุ่มความแบบฟูของเขาเลย
อ่ะ
แต่เก๋ไก่ก็ต้องใช้ลิปสติก
เปิดเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ วันนี้ใช้ของ 3CE เลยค่ะ
อ๋อ อ่ะแล้วหัวใจละจ๊ะ
เอ ออ่า
มันหวานเกินไปแล้ว
ถ้าประเด็นนะหัวใจนะ
<laughs>
แรงเหมือนลิฟเลย
และแดงเหมือนลิปเลยหัวใจตอนเนี้ย
หรือว่าแรงกว่าจ้า
หัวใจหัวใจก็แดงนะคะ ก็คือข้างในเขาเป็นข้างในเป็นเลือด
เออ
หัวใจเป็นเลือดต้องเป็นสีแดง
เออ
หรือว่าคุณเป็นสีน้ำเงิน
อุ้ย
เป็น
สีดำค่ะ
สีดำจ้ะก็พี่เป็นสีดำ
สีเขียวกับพญานาค
หัวใจเป็นสีดำเหรอคะ
ไม่มี
<laughs>
เห็นภาพมันชัดเจนเกินนะคุณกับ
ค่ะ
เออ
อ๋ออาบีน่ารักมากเลยอ่ะวันนี้
RBR
เฮ้ย
อาบีมาด้วย
เนาะ
สร้อยนี่คือตีตาจองแล้วใช่ไหมครับสำหรับสร้อยเพชรอันนั้นนะครับ
เออ
สร้อยเพชร
ที่แบบนี้เขาให้
ที่ตาจอง
อ๋อก็คือเขาซื้อให้เป็นของขวัญ วันคริสต์มาส
ว่า
วันคริสต์มาสใช่ค่ะ
คริสต์มาส แล้ววาเลนไทน์ล่ะลูกวาเลนไทน์ผ่าน
วาเลนไทน์ยังไงปีนี้
วันวาเลนไทน์ได้ดอกกุหลาบแล้วก็ช็อกโกแลต
กี่ดอก
ประมาณกี่ดอกก็ประมาณ5 ดอก
อวดสิอวด
โอ๊ย
ชอบเลข5
<laughs>
เขาน่ารักยังไงเก๋ไก่ที่บอกว่าเขาน่ารักอะ
เออ พรรณนาหน่อยสิ
ก็ มองนานๆหมายถึงว่าน่ารักยังไงล่ะคะ เป็นคนน่ารักอะค่ะเป็นคนน่ารักที่แบบว่า ได้จ๋า <laughs> เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วเรา happy เรามีความสุข
แสดงว่า status คือชัดเจนมากๆแล้วอะถูกปะ
เราก็เปิดเลยเราก็เปิดกับทุกคนว่าอ๋อเก๋ไก๋ เก๋ไก๋ มีแฟนแล้วนะ
เฮ้ย
ย้อนกลับไปพูดถึงเส้นทางความรักของเรา
ค่ะ
การตกลงปลงใจว่าเออเราคบเป็นแฟน
ก็ ย้อนกลับไปนะคะบอกเลยว่าเรารู้จักกันตอนช่วงคริสต์มาสปีที่แล้วแล้วเราก็ได้คริสต์มาสปีที่แล้วอ่ะเราก็เหมือนแบบขอว่า ได้ขอกับซานต้าเนาะว่า อยากมีคนที่อยู่กับเราในคริสต์มาสอีกปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาอาจจะได้ยินไงเขาก็เลยส่ง RB มา
ไปขอที่ไหน
เออซันต้าที่ไหน
ไปขอที่ไหน
ซานต้าที่ฮ่องกง
อ๋อ
ไม่ใช่คือวันนั้นวันแรกคือที่เราเจอ RB คือวันนั้นเป็นวันคริสต์มาสเราแบบถ่ายละครเสร็จแล้วเราก็ไปจับคริสต์มาสกับ เพื่อนๆอะไรเงี้ยกับของคริสต์มาสของขวัญค่ะเราก็เลยได้เจอครั้งแรกแล้วก็ยังไม่รู้จักว่าเขาชื่อ RB หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นน้องชายของเพื่อน เราก็เลยได้แบบมีช่วงหนึ่งที่เราชวนกันไปทะเล เป็นบ้านทะเลที่ชวนทีมงานครอบครัวหรืออะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยน่าจะเริ่มตั้งแต่ตอนนั้น
แล้วใครเริ่มทักใครก่อนคะเก๋ไก่
เริ่มทักใครก่อนนะคะ
ใครเริ่มทักใคร
อ่าใครเริ่มแบบ
ใครทำก็
ก็คือเขามากับพี่สาวกับเพื่อนๆกับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็ได้คุยกันตอนนั้นเหมือนเล่นเกมเล่นอะไรนี่แหละค่ะเหมือนแบบเล่นเกม ชนลงเก้าอี้แล้วก็เล่น ยิงอะไรนะคะยิงพูเล่นอะไรอย่างเงี้ยในบ้านพักบ้าน beach house ก็คือบ้านริมทะเลค่ะ
เราไปตกหลุมรักอาบีตอนช่วงไหนคะ
จ๋า
เราไปตกหลุมรักอาบีตอนช่วงไหน
ตกหลุมรักพี่ชม จำไม่ได้เลย แต่ว่าตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็เป็นคนน่ารักดีแล้วเป็นช่วงที่เราอยากฝึกภาษาใช่ค่ะเราก็เลยเหมือนได้คุยเป็นเพื่อนกันก่อนนะตอนนั้น
แล้วคุยนานไหมกว่าจะเปลี่ยน
แฟนกันนานยัง
status อะ
คุยนานค่ะคุยนานเพราะว่าเป็นช่วงที่คุยแล้วเขาก็กลับไปที่เยอรมันแล้วก็กลับที่อัลเบเนียใช่ไหมคะเพราะว่าที่บ้านเขาอยู่ที่นั่น
แล้วที่ status เป็นแฟนมันนานหรือยัง
หนูอายุ28ใช่ไหมคะ
ค่ะ
จ้ะ
วันที่28
เดือน
เดือนวันเกิดเดือน9
28 เดือนเดือนเก้า
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว อันนี้เราเฉลยตรงนี้เลยกับที่งานนะคะ
ตรงนี้แหละ เพราะก่อนหน้านี้ถามเก๋เก๋ก็จะแบบอาบี
GCE
เออคือใครอะไรอย่างเงี้ย
ใครนะเพื่อนใครอะไรอย่างเงี้ยเออ
เพราะว่าตอนนั้นอ่ะเราก็ต้องคุยกันก่อนว่าเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้าบอกว่าเป็นอะไรยังไง แต่ว่าเป็นคนข้างลิฟต์แล้วก็เป็นคนข้างรัก
ทั้งเลย
เออคบต่างชาติดียังไงพี่
ไม่มันดังปะ
อย่างน้อยเราก็ได้เหมือนมีเพื่อนคุยที่เป็น
ติดกับไบรท์ปะ ไม่ไบรท์เลยเหรอ
ภาษาอีกภาษาหนึ่ง
ฝึกภาษาเหรอ
คือตอนแรกเราใจเราอ่ะ เรารู้สึกว่าอย่างน้อยเรามีเพื่อน
แต่อะไร
ที่พูดอีกภาษาหนึ่งเราก็ได้ฝึก
กลัวหายอยู่
หลาย ๆ อย่าง แล้วถ้าเราจะไปไหนไปเที่ยวไปเดินทาง เราอาจจะมี skill หนึ่งขึ้นมา ก็คืออย่างน้อยคือ skill ด้านการแบบ เป็นเพื่อนมีเพื่อนชาวต่างชาติ แล้วก็ได้ภาษาหรืออาจจะแบบมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น 3CE นี่ก็เป็นภาษาอังกฤษเงี้ยได้แล้วเราก็แบบ
พิมพ์ไว้เถอะ
ได้ accent อะได้ accent มาแล้ว
เออ เออ ตอนนี้ accent คือคล่องเลย
ที่จะ 819 ก็ฟัง
ก็ยังต้องฝึกอยู่ค่ะ
อย่างเราเป็นนักแสดงเราได้อธิบายแบบว่าการทำงานของเราให้เขาฟังไหมแบบ
เออ
ค่ะ
เขาเข้าใจในการทำงานของเราไหมแบบ
ว่าต้องโดน
ว่าเป็นแฟนนักแสดงต้องเจออะไร
เออ
เป็นนักแสดงต้องอธิบายหนู
บ้าง
เรียกเรียกเขาเข้ามาได้ไหมอะ
ว่าไม่ เฮ้ย
นั่นน่ะ
นี่ไงเขามา
นี่ไงเข้ามาได้ไหม
มาให้กำลังใจ
นิดเดียวนิด
จอสื่อได้
เนี่ย
เดียว
ไหม
ลองถามเขาอะได้ไหมเฮ้ยเอาบีแค่
ไหมฮัลโหล Hi come on
อาบี
อุ้ยมีคนอยากเจอ
ฮัลโหล
เดี๋ยว ถาม
หล่อมากเลย
ผู้ชม
ฮัลโหล Say hi everybody
I found it. I finally found it.
เฮ้ย so hot เหรอ อากาศ แบบร้อน
Yeah, it's on.
เออ
เปล่า you so hot
<laughs>
How about her?
About
She's hot too. I mean, she's red.
อ๋อ
เออ
วันนี้ใส่สีแดงก็จะ hot hot หน่อย
Cute and sweet
ขอนึกกล้องเยอะมากเลย
น่ารัก
น่ารักใช่ไหมคะ
ผู้ชมทางบ้าน สวัสดี สวัสดีทุกคน
สวัสดีอะทักทาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ตัวจริงตัวจริงเคก็น่ารัก
เอ้ย
She's teaching me Thai.
เออ
ค่ะ
สอนภาษาไทยเขาเยอะไหมครับพี่เก๋
สอนค่ะสอน
But I think I'm gonna go to the toilet. I'm gonna freshen up.
สอน ส่วนใหญ่สอนอะไร
All right.
อ๋อยูเขาไปแล้วเหรอ
สอนคำว่าอะไรเก๋ไก่
ได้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 
เขาบอกว่าเขินๆนิดหน่อย
Huh?
shy shy
No, I'm just really hot because I was walking all the way here.
อ๋อ
เออ
จริงๆเขาก็เดินตามว่าเก๋ไก่อยู่ไหนนะ เห็นตรงนี้คนมุงเยอะก็เลยเดินเข้ามาดู
แสดงมาดูเอาเขาไม่รู้ก่อนเหรอว่าเราต้องสัมภาษณ์
รู้ค่ะรู้แต่ตอนแรกบอกว่าอยู่ตรงไหน
รู้ เอออ่ะปกติเราสอนภาษาไทยเขาสอน
สอนไหม
She asking, normally I teach English teach Thai language you often?
Yes,
ใช่
yes, all the time, all the time.
ตลอดตลอด
And sometimes I tell like, oh, what are you talking about?
เออบาง
Give us some word.
Some words.
I don't know. I know the basics like aloe,
อ่า
อร่อย
สวย
เออ
สวย
not สวย
No ค่ะสวยไม่สวยค่ะ
คำว่ารัก
ผมรักคุณได้ไหม
คำผมรักคุณ คำว่ารักมีไหมเก๋ไก่บอก
Oh, that's tough. ผมรักคุณ
What?
What is that? What is that?
ผมไม่ใช่ผมรักคุณ
ผมรักคุณ
I love you.
I love you.
เอ
Oh, yeah.
อ
รัก I know รัก
I love 3CE ด้วย
Huh?
นี่เรามางาน
ผมรัก
ผมรักค
Star นันดา
ุณ
3C.
Yeah, 3CE.
อ่ะ
ดีใจไหมดีใจไหม
What's that?
ดีใจ ดีใจ mean like happy
เออ
happy.
I don't want to ruin her mood.
โอ้
I want to go to the toilet. I really have to freshen up a little bit. All right, I'll be back.
ขอบคุณค่ะ
โอเค
Thank you. Thank you.
อุ้ยแฟนหล่อมากเลยอ่ะ
จริง ช่วยหาซันตาคลอสคนนั้นให้หน่อยได้ไหม
คิวเยอะตอนนี้อาจจะคิวเยอะเพราะว่าหนูก็รอเป็นปีเหมือนกัน
มองอนาคตยังไงบ้างกับคนนี้คะ
ค่ะ
มองอนาคตยังไง
plan อนาคตอะไรไหมจ๊ะ
หนูว่าเรื่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ
จ้ะ
แบบว่ามีหลาย ๆ อย่างที่อยากจะฝึกอยากจะไปทำกิจกรรมร่วมกันหรืออะไรเงี้ยอยากทัวร์เที่ยวเมืองไทยไปด้วยกัน
ไลฟ์สไตล์เราตรงกันไหมคะคุยกันเยอะไหม
เหมือนเป็นไลฟ์สไตล์ที่ support กันเลย จริง ๆ อ่ะ ก่อนหน้านี้หนูไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกบ่อย เพราะว่าทำงานใช่ไหมคะแต่ว่าช่วงนี้ก็ได้ออกไปเที่ยวไปเจอทุกๆคนอะไรเงี้ยก็ happy แบบ
เห็นในคลิปเก๋ไก่พาไปหาแม่ด้วย
ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคุณแม่เราว่าไงบ้าง
อ๋อในคลิปคือตอนทะเลเหรอคะ
ใช่
อันนั้นคือวันเดียวกันกับที่เจอ ช่วงหลังคริสต์มาสคือปีใหม่ปีที่แล้ว
อ่าอ่า คุณแม่เขาว่าไงบ้าง
แม่บอกว่าน่ารักมาก
happy เนาะ
อ่ะบอก แม่ไม่ติดเนาะ
แม่ไม่ติด
เออ
อ่ะบอกแฟนๆหน่อยว่าเก๋ไก่มีความรักครั้งนี้
ค่ะ
เอ
สดใสมากเลย
ยืนยันไปเลยแบบชัดเจนค่ะ
อ
ก็ ดีค่ะ ดีดีแล้ว ดีที่สุดค่ะ
เออ เออ
โอเค
สุดดี
โอเค
โอเคขอบคุณเก๋ไข่
ขอบคุณเก๋ไก่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอินเสิร์ตถ่ายรูปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
insert น้องนะเดี๋ยวน้องต้องมาถ่ายคอนเทนต์ต่อ
ได้ได้ได้ให้เลื่อนมานี้ได้ไหม
ได้
หรือว่าตรงนั้นน่ะมันติดเนี่ย
อ่ะให้กล้องก่อนให้กล้องก่อน